ก็เป็นภาพที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดในจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นภาพที่ถูกขนานนามว่าเป็นภาพกระซิบรักบรรลือโลกครับ ผู้ที่วาดภาพนี้นะครับก็คือหนานบัวผัน ได้จำลองตนเองมาเป็นปู่ม่านบอกรักกับย่าม่านครับ ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ตนรักนั่นเองครับ ทั้งสองคนนี้นะครับก็เป็นการแต่งกายแบบชาวพม่าผสมผสานกับชาวเมืองน่านนะครับ ซึ่งปู่ม่านนะครับ จะมีการสักฝางสักสีแดงๆเป็นรูปคนวิ่ง สักเพื่อประดับประดาตนเอง และบ่งบอกถึงข้าทาสบริวารครับ ส่วนย่าม่านนะครับ ใส่ผ้าสิ้นลุนตยาอาชิซึ่งเป็นผ้าสิ้นของพม่า ใส่เอี้ยมเกาอก และใส่เสื้อแข่งกระบอกทับอีกชั้น ที่หูนะครับก็เหมือนหญิงสาวทั่วๆไป ที่จะต้องมีแผ่นทองบางๆ แกะสลักชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วม้วนยัดใส่ที่รูติ่งหูครับ และมีคำกระซิบรักนะครับ ที่ปู่ม่านบอกกับย่าม่านครับบอกไว้ว่า กำฮักของปูปีนี้จับฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จับฝากไว้บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะซ้อนดาวลงมาขลุ่ม จับเอาไปใส่ในวังควงคุ้ม เจ้าปะจะลู่เอาของปีไป อันก็เอาไว้ในอกในใจของใจปีนี้คือมันให้อาฮีอาฮีหาน้องอันเป็นตีหัก ยามรับแลสะดุ้งตื่นเววา ครับ ซึ่งคำกลอนกระซิบบทนี้นะครับ ก็มีความหมายว่าคำรักของพี่นี้หากเอาไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว หากเอาไว้บนฟ้าอากาศกลางหาว ก็กลัวว่าเมฆหมอกจะปกคลุมความรักของพี่ไปเสีย หากเอาไว้ในวังในคุ้ม เจ้าเมืองมาเจอ จะแย่งเอาความรักของพี่ไป งั้นเอาความรักของน้องนั้นไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันร้องไห้รำพีรำพันถึงน้องอันเป็นที่รัก ยามหลับแลสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ยังไม่หายคลายคิดถึงครับ ครับเชิญชมความเชื่อเกี่ยวกับนรกและสวรรค์